สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง JHW นะครับสวรรค์สำหรับนักออกแบบ Paradise of ดี ไอ วาย Nation ครับครับวันนี้นะครับแอดมินนะครับจะมาแนะนำนะครับล้อนะครับขอบขนาด สิบแปด นิ้วนะครับซึ่งล้อตัวนี้นะครับจากประสบการณ์ของแอดมินนะครับเขานำไปใช้นะครับสำหรับทำรถขับเคลื่อนนะครับจะเป็นรถขับเคลื่อนตะกุยนะครับแบบที่เขาทำกันใน YouTube นะครับเป็นล้อขับเคลื่อนนะครับตะกุยเนี่ยสำหรับ four wheel drive นะครับหรือว่าขับเคลื่อนนะครับในที่กันดารนะครับซึ่งลักษณะของการดัดแปลงเนี่ยแอดมินเข้าไปดูนะครับใน YouTube เนี่ย ก็ถ้าสมมุติว่าซื้อไปเนี่ยดัดแปลงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ต้องดัดแปลงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอันนี้อันแรกนะครับที่ประสบการณ์การขายนะครับอันที่สองเนี่ยบางท่านเนี่ยก็นำล้อพวกนี้นะครับไปทำพ่วงนะครับซึ่งทำพ่วงเนี่ยมันก็จะได้ดอกตะกุยที่หนานะครับแล้วก็นำไปใช้นะครับทำรถเข็นรถลากนะครับก็บางครั้งเนี่ยเขาก็เอาไปลากนะครับตามหลังรถ เอ ที วี นะครับรถ เอ ที วี ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าลุยขนาดไหนนะครับล้อพวกนี้ก็คือว่าตอบโจทย์นะครับในการขับเคลื่อนนะครับในที่กันดารวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าล้อขอบ สิบแปด เนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับรับน้ำหนักได้เท่าไหร่
Okay.
ประสิทธิภาพเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเรามาเจาะลึกเลยนะครับครับแบบแรกนะครับที่เราจะมาดูนะครับล้อรุ่นนี้นะครับก็คือล้อวิบากนะครับอขอบ สิบแปด นะครับเบอร์ยางเนี่ยจะอยู่ที่
สามจุดสองห้าขีดสิบแปด เว้นวรรค ห้าสิบเก้า พี นะครับ
ตัว สามจุดสองห้า นี่ก็คือหน้ากว้างของยางนะครับอยู่ที่ประมาณ สาม นิ้วกว่าๆนะครับขีดสิบแปด ก็คือขอบ สิบแปด นะครับตามด้วยดัชนียางนะครับเบอร์ ห้าสิบเก้า นะครับ เบอร์ ห้าสิบเก้า เนี่ยดัชนียางเนี่ยถ้าเราไปดูในตารางนะครับตารางขึ้นมาเลยนะครับก็จะรับแรงอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัมนะครับถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับหนึ่งล้อนะครับเหตุผลที่มันรับได้เยอะเนี่ยก็ดูที่โครงสร้างของมันนะครับยางนี่มีความหนานะครับยึดเกาะได้ดีนะครับความหนาของมันเนี่ยทำให้ยางเนี่ยตัวยางเนี่ยมันแข็งแรงนะครับขอบเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวแถมด้วยซี่นะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับการที่มันมีรูปร่างที่ใหญ่นะครับมันทำให้ตัวมันเองเนี่ยรับน้ำหนักได้เยอะนะครับถ้าสมมุติว่ารับแรงนะครับใช้สองล้อนะครับจะรับแรงอยู่ที่ สี่ สี่ร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมนะครับ ซึ่งโอ้ สี่ร้อยแปดสิบหก เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับล้อประเภทนี้นะครับคำนวณคร่าวๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเราใช้สี่ล้อนะครับ ซึ่งเขาเอาไปทำรถสไตล์ buggy นะครับ รับน้ำหนักได้นี่ใกล้เคียงนะครับ เกือบจะหนึ่งตันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นดอกยางนะครับที่ลุยนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพในการยึดเกาะที่ดี ส่วนตัว P สุดท้ายนะครับ ตัว P นี้ก็คือเรทของการรับความเร็วนะครับ ตัว P เนี่ยดูในตารางนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ขับห้ามเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวยางก็จะมีปัญหานะครับ แต่ว่ายางประเภทนี้ก็ถ้ามาทำรถเข็นนะครับ หรือว่าเป็นรถลากนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งเป็นรถ buggy เนี่ย เราก็จะไม่ขับเร็วนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรนะครับ ต่อชั่วโมงเราไม่ขับเร็วขนาดนั้นนะครับ การใช้งานนะครับ ก็จะเป็นรถลุยป่านะครับ โอเค มาดู รุ่นดอกยางที่สองนะครับ โอเคครับ รุ่นนี้คือรุ่นดอกยางที่สองนะครับ ลายที่สองนะครับ เบอร์ยางนะครับ จะอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ขีดสิบแปด นะครับ เว้นวรรค หกสิบ อาร์ นะครับ ตัวเลขแรกเลยนะครับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยก็คือหน้ากว้างของยางนะครับ รุ่นนี้จะมีหน้ากว้างที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ดอกที่หนากว่าดอกลายที่หนึ่งนะครับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ คือหน้ากว้างประมาณ สี่ นิ้วนะครับ ขีดสิบแปด ก็คือใช้สำหรับขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ดัชนียางของตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ นะครับ ตารางขึ้นมาเลยนะครับ หกสิบ เนี่ยดัชนียางนะครับ ล้อเนี่ยสามารถรับน้ำหนักได้นะครับ สองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ต่อหนึ่งล้อนะครับ ถ้าสมมุติเราใช้เป็นรถเข็นนะครับ ก็คือใช้สองล้อนะครับ แล้วก็มีตัวถังวางตรงกลางนะครับ อันนี้เนี่ยรับได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงมากนะครับ แข็งแรงกว่ารุ่นรุ่นแรกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอามาทำรถ buggy นะครับ รถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ หรือว่ารถลุยนะครับ รวมกันแล้วเนี่ย ถ้าใช้สี่ล้อนะครับ รับน้ำหนักได้ หนึ่งพัน กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งประมาณ หนึ่ง ตันเลยนะฮะ เอามาดัดแปลงทำนะครับ รถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ลุยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีสมรรถนะในการเกาะยึดนะครับ ในที่ธุรกันดารเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ สำหรับการรีวิวนะครับ ตัวล้อวิบากนะครับ ขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ล้อสองรุ่นนี้นะครับ ในการรับน้ำหนักเนี่ย รับน้ำหนักได้มากนะครับ แล้วก็เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวขอบล้อก็จะมีความหนาค่อนข้างหนาเลยทีเดียวนะครับ ซี่ก็ค่อนข้างจะหนาเลยนะครับ ยางเนี่ยเป็นยางใหม่หมดนะครับ ขอบเนี่ยเป็นขอบใหม่ ซี่และดุมเนี่ยก็เป็นดุมใหม่หมดนะครับ ทุกอย่างใหม่หมดนะครับ สำหรับล้อสองรุ่นนี้นะครับ ลายของตัวยางเนี่ยก็แล้วแต่ ช่วงของการผลิตจริงๆนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่ามันหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติผลิตเป็นยางรุ่นใหม่เนี่ยก็ต้องรอนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นดอกลายใหม่เนี่ยปีใหม่เนี่ยก็ต้องต้องรอนะครับ รอการผลิตนะครับ ก็อยากจะรีวิวนะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ แล้วก็เข้าใจว่าเบอร์ยางเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับ ในการอ่านนะครับตัวเลขนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจนะครับว่ายางวิบากพวกนี้เนี่ยมันรับแรงได้เท่าไหร่นะครับ
อะฮะ
แล้วก็ใช้งานในประเภทแบบไหนได้บ้างนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามดูคลิปนี้จนจบนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกท่านนะครับ จะเวลาออกแบบรถเข็นนะครับ ก็สามารถนำข้อมูลพวกนี้เนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ในการออกแบบโครงรถเข็นนะครับ ให้เข้ากับตัวแกน แล้วก็ขนาดของล้อเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ทางร้านนะครับ มีคลิปดีๆนะครับ เราก็จะนำมาเสนอทุกท่านอีกนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ